สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมนะคะ 4 นอยในงวดของวันที่ 29 นะคะ เดือนพฤษภาคม 2567 วันนี้นะคะน้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะพี่ๆ ช่วงนี้ยอดวิวน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่มีกำลังใจทำคลิปเลยนะคะ พี่ๆ เห็นยอดวิวแล้วเนาะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดพอมีเวลาฝากดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้ถ้าเสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องแอดก็ไม่ค่อยสบายนะคะ พี่ๆเป็นหวัดเนาะ ทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาสรุปผลนะคะของเมื่อวานกันก่อนนะคะพี่ๆ เมื่อวานนี้ท่านใดที่มารับชมนะคะ เด่นที่ 953 นะคะ เมื่อวานนี้ เดี๋ยวสรุปตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของเรานี่มา 9 กับ 3 นะคะ 5 ไม่มาตัวเดียวนะคะ 9 กับ 3 มา ส่วนตัววิ่งรูดน้องแอดให้ 3 นะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนวิ่งรูดที่ 3 นะคะ เข้ามาเข้าเลขวิ่งนะคะ หน่วยกิจนะคะ 3 ส่วน 7 นะคะ มาเข้า 7 9 ล่างนะคะ ท่านใดนำ 9 ไปรูดวิ่งนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ 184 กับ 61 184 กับ 61 นะคะ ตัวเจาะของเราไม่มีนะคะ หน่วยเฉพาะกิจก็ไม่มีเหมือนกันนะคะพี่ๆ พิเศษนี่หลุดไปนะคะ ปกตินะคะ 490 กับ 43 โอ้โห มาแล้วนะคะพี่ๆ เด่น 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 3 วิ่งรูดที่ 3 ของเรามาเข้า 43 นะคะ 43 น้องแอดไม่มีนะคะ ตัวเจาะชุด 2 ตัวไม่มีนะคะ มาในสายรูดวิ่งนะคะ ถ้าใดนำ 3 ไปรูดวิ่งเนาะ เมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็มาเข้าตัวเจาะนะคะพี่ๆ ตัวเจาะเข้า 90 นะคะ 90 มาในชุดเน้น ชุดเน้นของน้องแอดมี 6 คู่นะคะ เข้าชุดเน้นไปนะคะ รอบปกติบนนะคะ ตรงๆเลยเนาะ ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ มาในสายรูดวิ่งแล้วก็สายเจาะนะคะ รอบปกติบนล่างเลยนะคะ เด้งๆกันเลยเนาะ ส่วน VIP 16 12 กับ 63 มาอีกแล้วนะคะ วิ่งรูดของเรานะคะ ไม่พลาดนะคะ 2 หน่วย มาใน 63 นะคะพี่ๆดู 63 น้องแอดให้อยู่ในชุดกันซะงั้นนะคะพี่ๆเข้าชุดกันไปนะคะ แล้วก็สายวิ่งรูด 3 นะคะ VIP 612 ไม่มีนะคะ ก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้วิ่งรูดที่ 3 มา 43 แล้วก็ 63 รอบปกติกับ VIP แล้วก็เจาะเข้า 90 กับ 63 นะคะพี่ๆ ก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาชมของวันที่ 29 ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฮานอยวันนี้เด่นในวันนี้เด่นที่ 1 2 4 วิ่งรูด 2 เน้นไปที่ 2 4 2 8 2 3 2 1 แล้วก็ 4 1 2 6 นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบก็ตามนี้นะคะ กันไปที่ 4 3 1 18 นะคะพี่ๆ แล้วก็ 16 สำหรับชุดเน้นชุดกันของเรานะคะ 3 ตัวเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้ไปก็จะเป็น วันนี้ให้ไปนะคะก็จะเป็น 4 1 4 2 1 นะคะ ท่านใดชอบตามนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่มารับชมปังๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ